สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้อาจารย์กิ่งไผ่จะมาพยากรณ์ดวง ชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ ซึ่งเป็นการพยากรณ์ประจำเดือนเมษายนนะคะ อาจารย์ก็จะพยากรณ์หลากหลายนะคะ อของเดือนนี้นะคะก็จะพยากรณ์อีกรูปแบบหนึ่งนะคะก็คือมีทั้งเรื่องการงานการเงินความรัก เรื่องทั่วๆไปนะคะหวย โชคลาภที่คุณควรเสี่ยง มีอะไรที่ต้อง แก้ดวงอะไรอย่างนี้นะคะอันนี้ก็คือดวงของเดือนเมษายนสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะค่ะก่อนอื่นนะอาจารย์ต้องขอขอบพระคุณเลยนะคะทุกท่านนะที่เข้ามารับชมรับฟังอาจารย์ทาง YouTube นะคะทุกกำลังใจที่กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้อาจารย์นะ อาจารย์ก็ต้องขอขอบพระคุณไว้นะในโอกาสนี้ด้วยนะคะและก็หวังเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ ว่าทุกท่านก็คงจะติดตามรับชมรับฟังอาจารย์ตลอดไปเป็นแฟนคลับของอาจารย์นะคะและก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคำพยากรณ์ของอาจารย์เนี่ยนะคะคงจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะคะค่ะ อ่า เดี๋ยวอาจารย์ขอสับไพ่อาจารย์จะใช้ไพ่สองสองสำรับนะคะ ค่ะ เดี๋ยวขอเป็นตัวแทนเลือกไพ่สำหรับชาว ลัคนาราศีพฤษภนะคะ ขอเลือกไพ่ ออราเคิลเป็นไพ่ปิดท้ายนะคะเป็นไพ่สรุปนะคะ ค่ะเราก็มาประเมินดวงของชาวราศีพฤษภกันเลยนะคะ ตำแหน่งที่หนึ่งนะคะตำแหน่งที่หนึ่งเป็นไพ่ห้าถ้วยนะคะ ไพ่ใบนี้สำหรับเดือนเมษายนนะคะคืออาจารย์พยากรณ์เฉพาะเดือนเมษายนเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะมีผล คุมเนื้อหาเฉพาะเดือนเมษายนสองห้าหกหนึ่งนะคะ ไพ่ห้าถ้วยนะคะไพ่ห้าถ้วยเนี่ยนะคะดูลักษณะหน้าไพ่นะคะ เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความทุกข์ใจนะคะความทุกข์ใจความกังวลนะคะ เดือนเดือนนี้นะคะ ถ้าอาจารย์มองก็คงจะมีปัญหาหลายๆเรื่องอยู่พอสมควรส่วนมากไพ่ถ้วยก็จะทายในยะของเรื่องของความรักที่ไม่ได้ดังใจถ้วยล้มนะคะ ถ้วยล้มแต่ก็ยังมีถ้วยตั้งอยู่เห็นไหมผู้หญิงคนนี้เขาไม่ได้สนใจถ้วยที่ตั้งหรือโอกาสที่มีอยู่เลยเขากลับไปเสียดงเสียดายกับสิ่งที่มันล้มเหลวไปแล้วอะนะคะก็แปลว่าตอนนี้ชาวราศีพฤษภน่ะ จะต้องทุกข์ใจในเรื่องของความรักอย่างมากมายนะคะอาจจะ เหมือนกับว่า คิดน่ะสักวันเลยว่าคนรักจะต้องกลับมาเนี่ยไพ่ถ้วยอาจารย์ขอพูดประเด็นในเรื่องของความรักแต่ก็ยังสามารถเป็นประเด็นในเรื่องอื่นก็ได้ด้วยเพราะฉะนั้นสภาวะจิตใจในเดือนนี้อาจจะบอกว่าอ่อนแอนะคะอาจารย์จะบอกให้คนเรานะคะเรื่องอะไรก็ตามที่มันมีปัญหานะคะให้เรามองโอกาส ที่มันตั้งอยู่ถ้วยที่มันตั้งอยู่แสดงว่าคุณมีโอกาสนะคะคุณมีโอกาสที่จะนำพาตัวเองไปสู่ความสำเร็จได้ แต่คุณต้องเข้มแข็งและลุกขึ้นมานะคะลุกขึ้นมาสู้กับชีวิตนะคะอาจารย์ขอพูดทีละประเด็นเนาะไพ่ The World ตำแหน่งอ่าจริงๆอันนี้มันเป็นภพวินาศแต่อาจารย์ถือว่าเป็น สภาวะของจิตใจด้วยนะคะมันเป็นความ เขาเรียกว่า ลึกๆของจิตใจของชาวราศีพฤษภเองนะคะว่า อาจจะต้องการความสำเร็จความมุ่งมั่นไพ่ The World นะคะเป็นสิ่งที่เขาปรารถนานะคะอ่าซึ่งไพ่ The World เนี่ยเป็นไพ่ Major ใบสุดท้ายนะคะ ไม่ได้ว่าเสียนะคะถ้าประกบกับไพ่ที่ดีเพราะอาจารย์จะ ดูไพ่ที่ขยายเห็นไหมคะ ไพ่อัศวินไม้เท้าแปลว่าถ้าชาวราศีพฤษภ รักตัวเองลุกขึ้นมาต่อสู้กับชีวิตคุณมีโอกาสนั้นแน่แน่นอนค่ะคุณจะได้รับโอกาสนั้นในเรื่องของความสำเร็จ ในทุกๆด้านเลยถ้าคุณเข้มแข็งดูแลตัวเองนะคะค่ะเรามาดูตำแหน่ง ถัดไปไพ่ขยายเป็นราชาเหรียญเห็นไหมคะถ้าพูดในเรื่องของการเงินนะคะไพ่ราชาเหรียญเป็นเงินก้อนใหญ่นะคะเป็นไพ่ที่ใหญ่มากในไพ่ใบเงินใบใหญ่ๆเลยเพราะฉะนั้นถ้าคุณเครียดเรื่องการเงินอยู่เนี่ยเอ๊ะคุณจะแก้ปัญหานี้ได้ยังไงมันประกบไพ่ Tower เห็นไหมคะแสดงว่าการเงินก็มีเรื่องที่จะต้องจับจ่ายใช้สอยอ่านะคะมีปัญหาในเรื่องการเงินพอสมควรแต่ คุณมีทางออกนะคะอย่างน้อยเนี่ยไพ่ขยายเป็นหกไม้เท้าเป็น The World อาจจะแปลว่ามีคนช่วยเหลือคุณอ่านะคะคุณ อาจจะสมมติว่าคุณไปติดต่อแบงค์นะคะไปกู้เงินมา ต่อยอดธุรกิจคุณหรือแก้ปัญหาอะไรที่มีอยู่เนี่ยมองเลยว่า คุณสามารถกู้เงินผ่านนะคะถ้าอย่างเงี้ยนะคะ ราชาเหรียญคุณต้องได้เงินก้อนกลับมาหรือราชาเหรียญก็แปลว่าผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยเมตตาช่วยเหลือคุณก็ได้ นะคะ อ่าเพราะฉะนั้นอาจารย์มองเลยว่าปัญหาที่มีอยู่คำว่า Tower ในภพสหชะเนี่ยนะคะอ่า คุณเดือดร้อนเพราะบางอย่างที่คุณจะต้องแก้ไขในอ่าสมมติว่าคุณเอ่อต่อยอดธุรกิจอยู่แต่ ธุรกิจนั้นอ่ะมันจำเป็นจะต้องใช้เงินก้อนใหญ่อยู่ อ่านะคะคุณก็ต้องหาทางออกโดยการอ่าไปขอเครดิตกับแบงก์ก็ได้นะคะซึ่งอาจารย์มองว่าผ่านเห็นไหม ภพกัมมะ ภพกัมมะเป็นไพ่ สิบเหรียญเลยเห็นไหม คุณดูเลยว่าทำไมคุณจะไม่ผ่านทำไมคุณจะไม่สามารถประสบความสำเร็จในในชีวิตในเรื่องหน้าที่การงานอะไรคุณได้ต่อให้ตำแหน่งคุณจะรู้สึกว่าอ่อนแออยู่ก็แล้วแต่นะคะอาจารย์มองว่าความสำเร็จแน่นอนเห็นไหมคะความมุ่งมั่นเนี่ยเหมือนคนเนี้ยเขาทดลองวิทยาศาสตร์ เขามุ่งมั่นใช่ไหมคะถึงแม้ว่ามันจะเป็นการเริ่มต้น แต่ในที่สุดแล้วอ่ะอ่า อันนี้อาจจะเป็นนักวิทยาศาสตร์หรือหมอก็ได้นะคะอ่ากำลังทดลองเอ่อเคมีอะไรบางอย่างทดสอบอะไรบางอย่างอยู่เนี่ยนะเป็นการทดทดสอบ ซึ่งเขาต้องเอาจริงเอาจังก็เหมือนชาวราศีพฤษภกำลังทดสอบใจตัวเองหรือทดสอบอะไรบางอย่างในเรื่องเอ่อการงานอยู่อาจจะยังเริ่มต้นอะไรอยู่เนี่ยนะคะคุณก็สามารถที่จะไปต่อและประสบความสำเร็จนะคะ ค่ะในเรื่องเงินก็ผ่านได้นะคะเอ่ออย่างน้อยพบการเงินเป็นราชาเหรียญอาจารย์ก็มองว่าได้เงินแน่นอนนะคะเอาต่อไปนะคะเป็นไพ่ Tower Tower นี้อาจารย์ต้องเตือนเรื่องอุบัติเหตุด้วยเหมือนกันนะคะอืมให้ระวังเรื่องอุบัติเหตุไว้บ้างนะคะต้องเช็คระบบไฟนะคะ ต้องเช็คระบบไฟขับรถระมัดระวังลดความเร็วนะอย่าเร็วนะคะไพ่วันนี้อาจจะมองว่าขับรถด้วยความเร็วขาดความระมัดระวังสะเพร่าได้นะคะในเรื่องของระบบไฟนะคะอ่าหรือไพ่วันนี้แก้ดวงโดยการ บริจาคโลงศพก็ได้อ่าหรือเป็นการทำประกันนะคะคนที่ทำประกันเนี่ยส่วนมากจะเลี่ยงการเกิดอุบัติเหตุเรื่อง หลีกเลี่ยงเรื่องสุขภาพได้ด้วยนะคะคำว่า Tower เพราะฉะนั้นอาจารย์มองว่า สุขภาพหรือเรื่องอุบัติเหตุจะไม่เกิดขึ้นถ้าคุณแก้ดวงแบบนี้นะคะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งระวังขัดแย้งนะคะระวังการใช้อารมณ์นะคะไพ่ Tower เป็นอารมณ์ร้อนนะอ่าแล้วพบอันนี้แปลว่าเพื่อนได้ด้วยนะสาชาเพื่อนฝูงญาติพี่น้องนะคะเราต้องควบคุมอารมณ์เราให้ดีๆนะคะระวังอย่าไปขัดแย้งกับคนอื่นเขาหรือถ้าคนอื่นร้อนมาเราก็ต้องเย็นไว้นะคะอ่าหลีกเลี่ยงปัญหานี้ได้นะคะค่ะต่อไปนะคะเป็นไพ่ Emperor นะคะ Emperor นะคะ อ่า Emperor อยู่ตำแหน่งอะไรนะคะ พันธุนะคะ Emperor อยู่ตำแหน่งพันธุพันธุนี่ดีมากนะพันธุแปลว่าความมั่นคงแปลว่าตำแหน่งของจิตใจก็ได้แปลการเดินทางก็ได้แปลด้านอสังหาริมทรัพย์ถือว่าดีมาก อาจจะแปลว่าอ้าวดีที่สุดนะถ้าไพ่ Emperor ประกบ Tower ชาวราศีพฤษภมีอาชีพการงานเกี่ยวข้องกับก่อสร้างวัสดุก่อสร้างหรือสร้างบ้านขายหรือรับจ้างหรือถอนอืมคุณจะมีงานอย่างนั้นเข้ามาเลยนะคะถือว่าดีถ้าคุณมีอาชีพด้านนี้ดีมากเลยเห็นไหมคะไพ่ ขยาย M Emperor บวก Tower นะคะคุณก็จะมีงานแบบนี้เข้ามาได้หรือถ้าแปลในยะอีกเรื่องหนึ่งระวังสุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่ไว้บ้างก็ดีนะคะ ระวังพวกความดันไขมันกระดูกนะคะโดยเฉพาะพันธุเนี่ย จะเป็นแม่นะคะแต่ไพ่ขึ้นผู้ชายนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องเตือนคุณพ่อไว้ด้วยบางทีจะไม่ได้ฟิกว่าพันธุหมายถึงแม่ได้อย่างเดียวนะคะอาจจะเป็นคุณพ่อก็ได้เพราะไพ่ขึ้นใน Emperor ต้องระวังสุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่พันธุนะคะอยู่ตำแหน่งใจก็ต้องระวังหัวใจความดันกระดูกนะคะสมองได้ด้วยนะคะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังอืมนะคะหาหมอเช็คสุขภาพตั้งแต่เนิ่นๆด้วยนะคะหรือใครคิดจะ ซ่อมแซมบ้านที่อยู่อาศัยก็มองเกณฑ์ดีนะคะไพ่นี้เป็นการแก้ดวงไปได้ อย่างดีเลยนะคะอืมหรือใครคิดจะกู้เงินซื้อบ้านนี้อาจารย์ก็มองว่ามีความสำเร็จนะคะเพราะไพ่ประกบคำว่าอ่าสี่ไม้เท้าสี่ไม้เท้าอยู่ภพปุตตะนะคะเพราะฉะนั้นใครคิดอยากเนี่ยแปลว่าความมั่นคงในเรื่องบ้านกู้เงินซื้อบ้านได้หรือซ่อมแซมบ้านได้นะคะแล้วภพปุตตะยังแปลว่าลูกด้วยนะคะ ชาวราศีพฤษภใครมีลูก ก็ได้รับข่าวดีเรื่องลูกลูกอาจจะแต่งงานก็ได้หรือลูกอยู่ในวัยเรียนก็เรียนเก่งเรียนดีได้เกียรตินิยมก็ได้คุณต้องได้ข่าวดีในเรื่องลูกของคุณได้อย่างแน่นอนนะคะแล้วก็ยัง แปลในยะใคร เอ่อเขาเรียกว่าอะไรเริ่มต้นนะคะการลงทุนนะคะใครคิดจะลงทุนอะไรอยู่ชาวราศีพฤษภเนี่ยอาจารย์มองลงทุนได้เพราะอะไรหนึ่งไพ่เหรียญค่ะมีไพ่อยู่ในนี้มีไพ่ใหญ่ๆพอสมควรก็คือราชาเหรียญเห็นไหมคะราชาเหรียญสิบเหรียญสามเหรียญเนี่ยเป็นตำแหน่งในภพที่ดีด้วยก็คือภพกัมมะเลยนะแล้วภพกระดุมพระการเงินด้วยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะอริเนี่ยมันแปลว่าการอยู่ภพอริแปลว่าการทำธุรกิจได้นะคะเพราะฉะนั้นชาวราศีพฤษภคนไหนที่ต้องการเริ่มต้นทำธุรกิจส่วนตัวนะคะอาจารย์มองว่าคุณมีความสามารถคุณคิดแล้วคุณลงมือได้เลยค่ะในเดือนนี้นะคะในเดือนนี้ ให้ออกมาดีอ่าก็แสดงว่าคุณสามารถทำได้นะคะ อ่าต่อไปนะคะในภพอริอริไม่เสียหายเห็นไหมฮะอริเป็นสามเหรียญก็แสดงว่าอ่าถ้ามีคุณไม่เข้าใจกับใครก็แล้วแต่เพื่อนฝูง ญาติพี่น้องหรือคนรอบข้างคุณน่ะสามเหรียญแปลว่าเขาจะกลับมาเป็นมิตรภาพเห็นไหมเป็นภาพผู้ชายกำลังเขียนหนังสือมันแปลว่าเขาจะส่งข้อความอ่ามาทักทายคุณมาคืนดีกันอ่าให้ความร่วมมือให้ความช่วยเหลือมีคำแนะนำดีๆเข้ามาพบอริพบเสียหายต่างๆนะคะถ้าขึ้นไพ่ดีอาจารย์ทายดีนะเอออาจจะอาจจะไม่ได้ทายสไตล์แต่ละท่านท่านอาจารย์แต่ละท่านอาจจะทายไม่เหมือนกันอาจารย์ก็ ขออนุญาตทายในสไตล์ของอาจารย์ก็แล้วกันนะคะอ่าอาจารย์ก็จะทายประมาณนี้นะคะต่อไปพบปัตตนิค่ะปัตตนิเป็นธรรมรันนะคะซึ่งไพ่ขยายติดปัตตนิเป็นสามเหรียญเป็นไพ่เด็ก เด็กถือถ้วยนะคะแล้วก็โอ้โทษทีค่ะเป็นไพ่เดอะฟูแล้วก็เป็นไพ่เด็กถือไม้เท้า นะคะเนี่ยไพ่ขยายอย่างเงี้ยอาจารย์มองว่าไม่ได้เสียนะถึงแม้ว่าตำแหน่งตัวตนคุณเห็นไหมคะไพ่อ่าห้าถ้วย อาจจะแปลว่าอดีตที่ผ่านมานะคะอาอาจารย์พูดในแง่คนโสดก่อนก็แล้วกัน นะคะคนโสดเนี่ยนะคะไพ่ห้าถ้วยถ้าคนโสดผิดหวัง อ่าไม่เข้าใจอะไรกันกับคนรักนะ อาจารย์มองว่าทำร้านคือการปรับความเข้าใจ นะคะเพราะฉะนั้นคุณจะปรับความเข้าใจกันได้นะคะแต่ ความสัมพันธ์สำหรับคนโสดอาจารย์ก็มองว่ามันก็ยังรักษาสถานะในความเป็นเพื่อนน่ะยังไม่ได้แปลว่าเป็นคู่รักนะคะ เพราะว่าไม่มีไพ่ถ้วยใบไหนที่ส่งเสริมอะค่ะอาจารย์ก็บอกว่าเออถ้าคุณเป็นปัญหากันไม่เข้าใจกันในช่วงที่ผ่านมาคุณก็จะกลับมาปรับความเข้าใจแต่พอไพ่เดอะฟูมันประกบไพ่ธรรมรันมันแปลว่าเขายังรักอิสระ เขายังไม่คิดการแต่งงานคนรักของคุณน่ะแต่เขามีความรู้สึกดีๆกับคุณมีมิตรภาพเป็นเพื่อนกันช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะคะเป็นมิตรภาพเห็นไหมคะไพ่เจ้าชายไม้เท้า The Fool นะคะ Temperance สามเหรียญมีปัญหาอะไรก็ปรึกษาหารือกันได้นะคุยกันได้อย่างน้อยนะอาจารย์มองมิตรภาพดีๆก็รับไว้ก่อนดีกว่าเราจะเหงาเห็นไหมเหงาแล้วโดดเดี่ยวถ้าเขา return กลับมาเปิดใจคุยไปก่อนนะคะสำหรับคนโสดนะคะแต่ถ้าถามว่ามีโอกาสมีใครใหม่ๆเข้ามาก็มีแต่ก็ยังไม่ได้ถึงขั้นว่าเฮ้ยเป็นความรักซะทีเดียวนะอย่าลืมว่าภพบุตตะก็เป็นสี่ไม้เท้าเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของความรักด้วยอ่าบุตตะมันแปลว่า ว่าความรักได้ด้วยโดยเฉพาะความรักในวัยแรกรุ่นน่ะนะคะอืมอาจารย์ก็เลยมองว่าความรักของชาวราศีพฤษภจะมีคนรักเข้ามานะคะอาจจะเป็นทั้งคนใกล้ตัวเป็นเพื่อนกันมาก่อนอย่างเงี้ยก็ได้หรือเป็นคนไกลต่างถิ่นต่างแดนคนละจังหวัดหรือคนละประเทศเนี่ยเข้ามาได้สำหรับคนโสดทีนี้เราไปมองในแง่ของคนมีคู่หรือใช้ชีวิตคู่อยู่อ่ามีครอบครัวอย่างเงี้ย ไพ่ห้าถ้วยก็แปลว่าอาจจะน้อยอกน้อยใจกันน่ะไม่เข้าใจกันในส่วนลึกๆเหงานะนะคะ The World เหงานะคะกับห้าถ้วยแต่ คู่คุณยังรักคุณนะคู่คุณอาจจะวุ่นวายกับเรื่องงานเห็นไหมคะไพ่อย่างเงี้ยไพ่สามเหรียญเห็นไหมคะไพ่อย่างเงี้ยอาจารย์มองว่าเอางานมาทำที่บ้านเลยเนี่ยมุ่งมั่นกับการงานละเลยคู่ครองนะเนี่ยอ่านะคนรักของชาวราศีพฤษภอ่ะทุ่มเทกับการงานจนเกินไปไหมเนี่ยนะคะหันมาใส่ใจคู่รักบ้างนะคะค่ะชาวราศีพฤษภก็อาจจะน้อยใจอยู่แต่อาจารย์ก็อยากให้ชาวราศีพฤษภนะเออเข้าใจคนรักก็แล้วกันว่าเขายุ่งเขาวุ่นวายกับงานอยู่เนาะยังไงก็ไม่มีไพ่เลิกนะสำหรับคนมีคู่นะคะสำหรับคนมีคู่ค่ะ อ่าต่อไปนะคะเออ เออโทษทีค่ะตำแหน่งนี้ยังทายเป็นหุ้นส่วนได้ด้วยอ่ะ หุ้นส่วนลูกค้าค่ะอ่าอาจารย์ขอขยายนิดนึงถ้าชาวราศีพฤษภมีทำธุรกิจอยู่แล้วแล้วมีหุ้นส่วนอยู่ อาจารย์มองว่า จะ แบบไปได้ด้วยกันได้อย่างดีอ่ะคำว่า The Fool ก็คือไม่ขัดแย้งอ่ะอ่านะคะชิวๆอ่ะหลั่นล้าเลยไพ่อย่างเงี้ยนะคะตามใจคุณคิดอะไรเหรอทำมาแล้วคือการปองดองการประสานก็เข้ากันได้ดีนะคะหุ้นส่วนคุณก็จะดีกับคุณหรือลูกค้าคุณคุณก็จะได้ยอดได้ออเดอร์เยอะการงานเนี่ยลูกค้าก็จะแบบอืมให้ ให้ความสนใจในตัวสินค้าคุณและสั่งซื้อสินค้าคุณนะคะอืมธุรกิจคุณก็จะดีมากไปดูอย่างพบกับมาดีด้วยเห็นไหมคะอาจารย์ก็เลยมอง โยงไปในเรื่องนี้ได้ด้วยนะคะแล้วตำแหน่งนี้นะคะเป็นภพมรณะเป็นไพ่ The Fool เนี่ยไพ่ The Fool เป็นไพ่เด็กๆนะคะอาจารย์ก็อาจจะพูดนิดนึงว่าใครก็ตามชาวราศีพฤษภ นะคะถ้าอดีตอาจจะมีเคย โทษทีคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายก็ได้คุณผู้ชายก็อาจจะมีแฟนหรือแฟนเคยทำแท้งนะคะหรือชาวราศีพฤษภเองบางท่านนะคะไม่ได้แปลทุกคนนะเอออาจจะมีใครทำแท้งทำแบบบางคนก็ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็แล้วแต่นะอาจารย์แปลว่าเป็นวารกรรมนะอันนี้เป็นนางฟ้าไอริสเทพีไอริสนะคะอาจารย์เลยอยากให้ทำบุญนะ เอออุทิศบุญกุศลแด่เจ้ากรรมนายเวรที่เป็นเด็กนะคะเพราะไพ่นี้เป็นเด็กอะนะคะไปเด็กเด็กสองใบเลยนะคะเออบางคนเราจะบอกมีถึงสองครั้งทำไปถึงสองครั้งอะไรมันเป็นติดกรรมอยู่นะคะคุณก็ทำบุญแล้วอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เขานะคะเมื่อเขาได้รับบุญกุศลแล้วอ่ะ เขาก็จะปลดปล่อยเราเราก็ชีวิตเราก็จะประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้นทำบ่อยๆจนกระทั่งคุณรู้สึกว่าชีวิตคุณดีขึ้นนั่นแหละค่ะนะคะค่ะต่อไปนะคะอันนี้เป็นภพสุภะ สุภะเป็นไพ่เด็กไม้เท้านะเด็กไม้เท้าก็แปลว่า อ่ะการเติบโตได้การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆได้เห็นไหมคะเป็นไพ่เด็กที่ร่าเริง มีความสุขนะคะเพราะฉะนั้นก็แปลว่า ถึงแม้ว่าถ้าไปทำงานคุณเพิ่งเริ่มต้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะจากระดับเล็กๆคุณต้องขึ้นระดับใหญ่ๆได้นะคะอ่านะคะเห็นไหมกัมมะคุณเป็นสิบเหรียญแสดงว่าผู้หลักผู้ใหญ่เห็นในความน่ารักคุณเป็นคนมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีนะคะเห็นไหมล่าเริงนะคะมีไม้เท้าอยู่ในมือก็แปลว่าสื่อสารข้อมูลเข้ากับคนอื่นได้ง่ายอ่าเป็นคนรักสัตว์ด้วยเห็นไหมมีรูปแมวนะคะเพราะฉะนั้นคุณเป็นคนน่ารักคุณอยู่ในสายตาของผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เอ็นดูคุณนะคะหรือภพสุภาพแปลการเดินทางต่างประเทศได้ด้วยนะหรือแปลว่าการสอบอืมนะคะสอบสอบได้นะไปสอบเรียนต่อสอบอ่า อะไรนะเอนทานอย่างเงี้ยชาวราศีพฤษภก็สอบติดอ่าความเติบโตจะค่อยๆเติบโตแล้วจนกระทั่งประสบความสำเร็จในภพของกัมมะเป็นไพ่สิบเหรียญ สิบเหรียญแปลว่าเงินแปลว่าทรัพย์แปลความมั่นคงเห็นไหมคะเป็นไพ่ Family นะคะเป็นไพ่ที่อุ้ยน่ารักมากนะไพ่ชุดนี้อาจารย์ชอบนะคะก็แปลว่าการงานคุณประสบความสำเร็จคุณจะได้ยอดใหญ่ๆผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะผลักดันให้คุณอ่านะคะประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงอ่านะคะให้คุณ ถึงตำแหน่งใหญ่ๆได้นะคะจากมองนะเออนะคะต่อไปค่ะเป็นภพลาภะค่ะ ลาภะเป็นไพ่หกไม้เท้านะหกไม้เท้าเนี่ยอ้าวถ้าเป็นลาภะก็แปลว่าโชคลาภอยู่แล้วนะอาจจะโชคลาภได้ซื้อรถก็ได้นะอัศวินขี่ม้าม้าคือยานพาหนะแปลว่ารถอ่ะใครคิดจะซื้อรถก็ซื้อได้หรือใครคิดจะเสี่ยงโชคลอตเตอรี่นะฮะ ก็เสี่ยงได้เอาเบอร์รถเนี่ยเบอร์รถเบอร์บ้านเนี่ยอืมไปซื้อได้หรือถ้าอยากต้องการตัวเลขนะคะโอเคอาจารย์ขอเสี่ยงทายนะคะโทษทีค่ะใช้ไพ่อีกชุดค่ะโทษทีค่ะ เสี่ยงทายด้วยไพ่ชุด ชุดแสงสุขนะคะอ่าดูนะคะว่าชาวราศีพฤษภจะได้ตัวเลขอะไรโอ้เป็นไพ่รถออกมาจริงด้วยนะคะอ่าเบอร์รถไม่ว่าจะรถยนต์รถมอไซค์ได้หมดนะคะลองอ่าเอาไปเสี่ยงลอตเตอรี่สักใบก็ได้หรือตัวเลขในนี้นะคะอ่าเป็นเลขสามหนึ่งนะคะค่ะถ้าคุณมีบุญคุณก็จะได้อ่าโชคลาภนั้นได้อย่างแน่นอนนะคะอ่าต่อไปภพสุดท้ายที่เมื่อกี้อาจารย์ก็แปลไปแล้วล่ะคำว่า the world นะคะใครคิดจะเดินทางไปต่างประเทศเนี่ยไปได้เลยนะคะเพราะในใจแปลว่าลึกๆอยากไปต่างประเทศอยากไปทำงานทางไกลอยากเดินทางเห็นไหมเพราะตำแหน่งวินาศอาจารย์แปลว่าความรู้สึกลึกๆในจิตใจที่ไม่มีคนรู้ใจคุณนะคะอาจารย์ถอดถอดไพ่ถอดใจคนชาวราศีพฤษภมาแล้วนะเออใครคิดอยากมีคู่ต่างชาติใครคิดอยากเดินทางไปต่างประเทศสมหวังอย่างแน่นอนค่ะนะคะมุ่งมั่นนะคะไพ่สรุปอืมเป็นไพ่การทดลองทางวิทยาศาสตร์นะไพ่นี้ทุ่มเทการทดลองก็จะประสบความสำเร็จเห็นไหมคะลักษณะของดวงอาทิตย์นี่ที่ฉายแสงลงมาเนี่ยโอ้คุณได้ความสำเร็จอย่างแน่นอนพลังดีๆจะเกิดขึ้นนะคะค่ะอาจารย์ก็ขอให้ชาวราศีพฤษภนะคะประสบความสำเร็จในทุกสิ่งทุกอย่างที่ต้องการนะคะอาจารย์ขอจบคลิป ชาวราศีพฤษภเดือนเมษายนไว้แค่นี้นะคะแล้วเราก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบพระคุณมากๆนะคะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์อาจารย์ด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ